สีสันโซเชียลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคลิปน่ารักน่ารักนะฮะ
ใช่ค่ะ
คลิปแรกนี่เกมรู้จักห่านไหม
<laughs> ออกเสียงดีๆเนาะห่านห่านห่านที่เออเป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง
ห่าน มันมันมันต่างจากเป็ดยังไง
โอ้ไม่รู้สิ
ฮะ คอยาวกว่า
น้องน้องน้องหมอคอยาวกว่า
เออโหนักเรียนตอบกันใหญ่เลยในสตู
เออเก่งอ่ะ
<laughs>
เป็ดห่านเราก็แยกไม่ออกเนาะเออ
เออ ห่านตัวนี้ฮะ เลิศที่สุดเขาบอกแบบนี้นะ
เนี่ย
คือนอกจากคอยาวกว่าเป็ดแล้วเขายังเลิศที่สุดเลิศขนาดไหนไปชมฮะ
ยังไง อุ้ยตายเออเธอรอดจริง
ทรงอะไรอ่ะ
บ๊อบเท
เหรอเทไปทางไหนอ่ะ
เทมาข้างหน้าบ๊อบเท
เออเนี่ยฮะดังมากใน TikTok ใน TikTok ตอนนี้ชื่อว่าน้องโอมุ
น่ารัก
น้องโอมุฮะคนดูไป ห้าจุดห้า ล้านวิว แล้วก็ถามว่าโอมุ
เออ
มองเห็นทางไหมเธอ คือมันเทมันแรกรู้สิมันปิดตา
เออจร
มันปิดลูกตามองไม่เห็นน่ะ
ิง เออ
โอมุใช้ชีวิตยังไงอ่ะเนาะแล้วก็มีคนถามว่าเอ๊ะเห็นโอมุแล้วอยากเห็นแม่โอมุจัง
อยากเห็นเออ
เออเขาว่ากันว่าสัตว์เลี้ยงมักจะคล้ายกับเจ้าของอ้าวตั้งใจดูฮะเหมือนไหม
แม่ก็มาทรงบ๊อบเทคือกัน
เออแม่เขาถามบอกว่าอ่ะดูซิไม่เหมือนกันตรงไหน
เออ นี่
เออ
เราจะตาย
เออเห็นไหมอ่ะแยกออกไหมล่ะคนไหนแม่คนไหนลูก
<laughs> เหมือนมากแม่
เออเอ็นดูเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวคนคนดูกันเยอะเลยช่วงนี้เขาดังมากเขาดังมากโอมุ
ค่ะ เนาะอย่าลืมนะติดขนตาให้น้องด้วย
ว่าแต่ว่าเขาไปติดยังไงอ่ะ
เออ
เอาอะไรไปไปเขาเรียกเป็นหนีบที่ขนอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นดิ
เออ
เออ
แล้วโอมุอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอลูกเอ้ย
แล้วโอมุคือหันซ้ายหันขวาบ๊อบเทไม่ร่วงอ่ะ
เออ
เออ
อะไรกันอ่ะเอาโอ้ย
รักแม่มากลูกเอ้ย
มันไส้แม่เรียนแบบฉันเหรอเออประมาณนี้
เออ เออเออเออนี่อุ้ยน่ารักเนอะนางก็ผูกพันกันเนาะ
เออนี่แน่นี่แน่ เออเออเข้าไปดูกันได้นะฮะ
ค่ะเอามาดูอีกหนึ่งคลิปกันบ้างค่ะเวลาที่เราจะสอบเนาะพี่ก๊อฟบางคนอ่านแล้วอ่านอีกยังไงมันก็ไม่จำนะสมัยก่อนก็บางคนเอาไปหนุนนอนเอาตำราไปหนุนนอนเผื่อว่ามันจะ
ครับ เออเออ หวังว่ามันจะซึมเข้ามา
ซึมเข้าสมอง
มันทำได้จริงเหรอ
เออไม่
มันเหมือน AirDrop เงี้ยเหรอ
เออ <laughs> สมัยนั้นเนาะเออเนาะ
เออ เออ
ก้าวล้ำนำหน้านะคะแต่เด็กคนนี้ค่ะมีวิธีที่ล้ำกว่านั้นนะคะเขาบอกว่าจำไม่ได้ใช่ไหมทำแบบนี้ดีกว่าไปดูคลิปกันค่ะ
ฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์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 สิ่งศักดิ์
อืมนี่ครูบอกว่า
ครับ
ต้องท่องอาขยานะ โดยที่ไม่ต้องห้ามดูหนังสือเธอต้องจำอย่างเดียวเท่านั้น
เออ
น้องบอกว่าจำไม่ได้อะอาขยานเลยนะ
เหรอ
เออ ก็เลยตักกินเข้าไป
มันได้เหรอเกม
ตักกินเข้าไป
ฮะสมัยก่อนเขาจะมีพูดเล่นกันแล้วบอกเอาเดี๋ยวเอาไปต้มต้มน้ำให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออ ใช่ อันนี้คือน้อง
อันนี้ตักกินเลยเหรอ
ตักกินเลย ได้ผลไม่ได้ผลไม่รู้แล้วต้องไปถามครูแล้วก็ถามน้องนะคะ แต่ว่ามีคนดูคลิปนี้นี่เยอะเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งจุดหกล้านวิวฮะ
โอ้โห
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า ลูกเอ้ย ตักกินเข้าไปแล้วอย่าถ่ายออกมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
ลืม กว่าจะใส่เข้าไปได้นะ
เออ
โอ้
เคี้ยวด้วยนะลูก เดี๋ยวติดคอนะคะ
โอ้
อร่อยถูกใจความรู้เต็มหัว จริงเหรอ เออจริงจังด้วยนะเขาบอกว่าน้องดูหน้าจริงจังมากเลยอะนะคะ
เชื่อไหมสมมุติไปถามน้องนะเมื่อกี้ตักอะไรเข้าไปลูก
อ่ะ <laughs> เอาอาขยายไม่ใช่เหรอลูกอืมไม่รู้
เออ เออยังไม่ทันมองเลยอะตักอย่างเดียวเลยอะ
เออ
เอาไปได้หมดแล้วเหรอ โอ้ย
ฮะ โอ้ยยังมีอีกหลายคลิปเลยอ่ะ
อยากเล่าข่าวต่อไปจังเลยอะ ติดไปวันพรุ่งนี้
เออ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 นะอุบ
คุณผู้ชมบอกเอาอีกแล้ว
อุบไปก่อน
ตลอดเลย
เนาะ
เอาลาไปเลยเนาะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้บ่ายสองโมงค่ะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ